สวัสดีครับวันหยุดช่องจักจั่นท่าเรือ วันนี้เราจะมายะแกงมะฟักใส่ไก่นะครับมีไก่ มะฟัก ข่าพริกแห้ง ครับผมติดตามกันครับ ครับขั้นตอนนี้เราจะมาทำ เราจะตำเครื่องนะครับ กระเทียมหรือหอมขาวนะครับใส่กระเทียมหรือหอมขาวลงไปตำ จากนั้นก็ใส่ข่านะครับ ใส่ข่าลงไป ตำให้ละเอียด ข่าขอแนะนำให้เป็นข่าแก่นะครับจะได้หอม ข่าหอมถ้ามันข่าอ่อนมันจะไม่หอมครับ ข่าเสร็จแล้วใส่ อะไรมาเหมือนจริงว่า
ไม่กิน
พริกแดงพริกแห้งนะครับ ใส่พริกแห้ง
กล้าชิมกล้าชิมหน่อยดิแบ่ง ไม่กล้าชิมผมเลย ใส่ปลาร้า
นี่นะครับโขลกพริกแห้งโขลกเครื่องแกงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นปลาร้านะครับ ปลาร้านี่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบ แต่ถ้าใส่แล้วจะหอมนะครับ หอมอร่อย
โอ้พอแล้วล่ะ งานเด็กมันใส่ไก่ใส่อะไรไม่ได้อย่างนี้
ครับ
โอ้น้อยไปใส่เยอะ เออ
ปลาร้าป่นครับ ใส่ปลาร้าป่นเข้าไป แล้วก็โขลกให้เข้ากับเครื่องแกงที่เราตำ นี่นะครับ พริกแกงเสร็จแล้วครับ ครับฟัก ฟักฟัก
ฟักใส่ฟักยัง
ไก่ ไก่ อันนี้ผัดกะหล่ำของเด็กเหนือ
ไม่อ้วน
นี่ตักแล้วเทเลย จับปลาแล้วเลย
ตักป่าแล้วเด้อเขาเอาป่าน้อยให้ป่าใหญ่กินด้วยเนี่ย
เด็กหลายคนเห็นเนี่ยถึงเวลาจะขอเอง
นี่ครับน้ำล้างโคก
ตายแล้วไม่มีไม่มีใครเลี้ยงปลาทั้งวัน
อ่า
ว่าจนหอม
ตอนนี้เราก็คั่วไก่นะครับ เครื่องแกงใส่เครื่องแกง แล้วก็คั่วไก่ให้หอมนะครับ ให้มันเข้าเนื้อ คั่วไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้ไก่สุกเข้าเนื้อเครื่องแกง ครับ ต่อไปก็ใส่ฟักนะครับ ใส่มะฟัก ใส่มะฟักลงไปแล้วครับ
ถ่ายพุงใช่ไหม
ฟักแล้วก็เดี๋ยวก็เติมน้ำนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็รอให้เดือดนะครับ
หอมมาก
ครับ ตอนนี้ก็กระเดือดแล้วนะครับ อืม กลิ่นหอมมากครับ แหม ดูสีสันนะครับ อืม ขอบอกเลยว่าถ้ากินทะลุได้เนี่ย สุดยอดเลยครับ หอมเครื่องแกงที่เราตำนะครับ นี่แหละครับ การตำเครื่องแกงเอง มันจะหอม ถ้าเราไปซื้อมันจะไม่หอมอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ส่วนมากจะเป็นการปั่น เครื่องแกงที่เราซื้อนะครับ แต่อันนี้เราใช้โขกใช้ตำนะครับ กลิ่นมันจะหอม หอมผิดกันนะครับ ครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ
ตอนฟักสุกแล้วก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ได้เลย
ครับ เดี๋ยวก็รอให้ฟักสุกสักหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ใบมะกรูดนะครับ ก็จะเป็นอันจบครับ เดี๋ยวรอให้ฟักสุกก่อนครับ ตอนนี้สุกได้ที่แล้วครับฟักสุกได้ที่แล้วเติมใบมะกรูดนะครับ เป็นอันว่าจบ พิธีการเสร็จสิ้น แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ การปรุงรสชาติก็เติมน้ำปลานิดหน่อยนะครับแต่จักจั่นไม่ได้ใส่ผงชูรส เพราะว่าไม่ชอบนะครับทำอาหารผมจะไม่ใส่ ก็แล้วแต่นะครับการ เติมรสชาติมันก็คือเครื่องแกงมันจะออก รสชาติอยู่แล้วนะครับ ถ้ารสชาติไม่ถูกปากก็เติมนิดหน่อยนะครับน้ำปลาผงชูรสนิดหน่อยแล้วแต่นะครับ ชิมดูนะครับ หอมครับหอมเครื่องแกงรสชาติกำลังดีนะครับ
เติมอะไรอีกไหมน้ำปลา
อืมพอแล้วครับ ลำแล้วครับลำแล้ว นี่นะครับเราจะลองมาชิมกันดูนะครับนี่นะครับแกงฟัก ส่วนอันนี้ผัดกะหล่ำของน้องเหนือลำก็ครับ
น้ำก่อน
ลำก็ครับลูก
บอกเลยน้ำก่อน
ล้ำกะ
ลำหยี่ลำก็กินนักๆลูกเออ
เดี๋ยวจะไปเที่ยวโอเชียนเวิลด์บอกด้วย
ผัดกะหล่ำนะครับ เดี๋ยวจะไปไหนครับ
ไปเที่ยวเชียงเวอร์
คร
ไปัดูปลาฉลาม
บ นี่นะครับแกงมะฟัก รอนะครับกินก็ข้าวสวย อืมเดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูใช่ป่าวะชิมดูนะครับชิมน้ำกันครับ อืมเครื่องแกงอร่อยครับ หวานฟักนะครับ ผสมกับเครื่องแกง ข้าวท่าครับข้าวท่า
ฟักต้องฟักบ้านนอกนะคะฟักกรุงเทพมันจะไม่อร่อยไม่มีความหวานเลยแต่นี่ฟักเอามาจากแพร่เลยนะคะ มันจะ หวานมากๆเลย
กินไก่แกงมะฟักใส่ตีนไก่นะครับมากินกันดูนะครับ อืม ลำครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ รับรองว่าลำอร่อย ขอบคุณครับ
มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ หอนายอยู่นู่น